สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
โอเควันนี้สองคนจะมาทำอะไรครับเล็ก
มาเยี่ยมน้องบ่อปลาครับผม
ใช่ซึ่งวันนี้สองคนจะมาเยี่ยมน้องบ่อป้าแล้วก็
มาช้าหน่อยแต่ก็ยังขึ้นมา
ใช่คือเราสายๆเพราะว่าเราก็ทำธุระที่บ้านนะทำนู่นทำนี่ทำงานกันบ้านทุกคนก็ก็ฝากพ่อกับแม่ดูแลไปด้วยทุกคนให้ข้าวเช้าน้องกินนะปอนเอาแบบเอาข้าวไปส่งให้กินไปทีน้องก็ไปหาที่บ้านนะแต่ว่าไปกลับไม่ได้เป็นไปค้างมากมายทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมกับเล็กจะมาตื้อน้องนะ
ใช่ ใช่ ลองอ้อนวอนให้ตัดผม
ตื้อให้น้องตัดผม
พี่ เอฟซีหลายท่านอะบอกมาว่า ลองให้น้องตัดผมดูไหมอยากให้น้องตัดผมผมจะตื้อให้ได้วันนี้
ใช่วันนี้เราคนกล่าวว่าจะตื้อน้องให้สำเร็จนะทุกคนแบบว่าให้น้องแบบใจอ่อนทำไงก็คือแบบถ้าน้องอยากจะได้อะไรเราก็จะหาให้เท่าที่จะหาได้ทุกคนนะจะอ้อนวอนน้องอยู่แล้วก็จะลองแบบว่าตื้อที่สุดเลยทุกคนให้แบบว่าน้องใจอ่อนกับเราเพื่อไปตัดผมแล้วก็แบบว่าให้น้องได้แบบได้สัมผัสกับคนภายนอกเนาะคนในชุมชนบ้างเจออะไรใหม่ๆบ้าง
ใช่ ใช่ ได้ออก ได้ออกชุมชนได้ออกไปอยู่โลกภายนอกบ้างเป็นยังไง
ใช่เหมือนกับต้นมันนะนะใช่โอเคทุกคนไป
ใช่แล้วจะลองลองลองสอนภาษาสอนแบบวิธีการใช้ชีวิต
ใช่เหมือนเราสอนต้นมันจะว่าสอนเขียนชื่ออ่าสอนจำนู่นจำนี่สอนไปนู่นไปนี่สอนการใช้วิธีใช้เครื่องมือต่าง
ใน ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย โอเค
โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้พี่คนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองคนทีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ ฝากเพจด้วยนิดนึง
ใช่ฝากเพจ Facebook พี่แฝดพาไปเรื่อยทีนะครับผมไปติดตามไปดูคลิปกันได้ทุกคนไปพร้อมกันไปกันเลยทุกคน let's go ไปทุกคนตอนนี้ก็เดินทางไปทางหน้าบ้านน้องนะ
อากาศดีนะ แต่ว่าเริ่มเริ่มหมดหน้าหนาวแล้ว
ใช่ครับผม
ก็จะอบอ้าวหน่อยร้อนๆนะ
ทุกคนอากาศอย่างนี้นะโดนสวยไหม ภูเขาสวยมากอารมณ์มันอยู่เมืองกาญเลยภูเขาไปใครพวกเมืองกาญใช่ปะเห็นเขาเนี้ย
อืม ใช่ กาญจนบุรีนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวว่างๆเราต้องทำทริปไปบางกาญอีกทีหนึ่งนะเพื่อไป
น่าอยากพาน้องไปมากเลยอะ
ใช่อยากพาน้องไปบ้างเลย
เนาะ
ไปจับปลาไปดูไปจับหอยจับกุ้งเหมือนที่ผมเคยไปคนเดียว
ใช่น่าน่าพาน้องไปนะ
สนุกมากผมบอกเลย แบบโอ้โหอยากไม่อยากกลับมาแล้วทุกคนแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดนะ
ใช่ไหมเออคือ
เฮ้ยอย่า
ไหนน้องอยู่ปะเอ้ย
อยู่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 
คนน้องนั่งเล่นอยู่ทุกคน นี่ของสกีฬามาให้ใส่ทุกคนสกีฬามาให้ใส่กางเกงมาให้ใส่เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยมากน้องดูแบบดูหล่อเลยทุกคนนะแต่ถ้าตัดผมทุกคนต้องตัดผมคือ ดูหล่อมากเลยถ้าตัดผมเสร็จอะ
เขาบอกว่าลุงคนที่คอยดูแลเขาคอยดูแลน้องตลอดนะ
ใช่ไหมที่น้องต้นมันสั่งไว้ใช่ไหม
ใช่เป็นครึ่งปีครึ่งคนของน้องแดงของน้องต้นมัน
ต้องขอบคุณนะมากคุณขอบคุณคุณลุงมากเลยแต่ว่า คลิปก่อนเราก็มีขอบคุณแล้วแต่บางพี่คนอาจจะไม่เห็นนะเราก็มีขอบคุณคุณลุงที่พาน้องกลับมา
แต่ไม่รู้ตอนนี้มาหรือเปล่าหรือว่าแบบ ถ้าปลอดภัยแล้วน้องอาจจะไม่มาดูแลกันแล้วเพราะว่ามัน ไม่ไม่ไม่มีอันตรายแล้วไง
อืมเพราะว่าคือผมว่าไอ้คนที่ไอ้ขโมยไก่ไปน่าจะหลาบจำนะว่าเขาเจอว่ามีสั่งสอนอะไรบ้างนะคนนะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปหาน้องไป
ว่า
เฮ้ยน้องเอาปลา
เอาไงอ่ะ ไม่มีอะไรนะ กินข้าวเรียบร้อยแล้วทุกคน
เฮ้ยสอนน้องหวัดดีดิ
สวัสดีคนดูสวัสดีครับ เออ
น้องกล้าขึ้นนะเพราะว่า
มันก็อยู่กับเราบ่อยแล้ว
ถึงน้องจะไม่ไม่ค่อยไม่กล้าออกไปเท่าไหร่แต่ว่าเราก็พยายามแบบว่าเข้ามาให้น้องคุ้นเคยให้น้องแบบได้สวัสดีได้ใช้คำพูดต่างๆนะ
จะเดือนแล้วมั้งจะเดือนยัง ใช่ อืมมีของเล่นเนี่ย
น้องบ่อปลาทุกคน สังเกตไหมผมน้องเรามีแบบแอบซอยให้น้องนะแต่น้องไม่รู้ตัวแอบซอยซอยน้องสั้นลงผมอะสังเกตว่าจะเห็นหน้ามากขึ้นเห็นไหม ตอนแรกอะน้องไม่ให้ยุ่งเลยนะผมน้องอะนี่เราแบบเริ่มแอบซอยน้องแบบว่าแอบซอยผมข้างๆน้องให้แบบว่าให้น้องแบบเปิดหน้านิดนึง
มา เดี๋ยวผมจะลองขอตัดผมดูทุกคนขอน้องตัดผมนะว่าจะได้หรือเปล่า
อ่ะลองขอดู
ว่า
อืม
ไทยคุยอ่ะ
อืม
ในพี่ไทยอ่ะ
ใช่
เตีย
อืม
ได้ไหม
อี
เมีย
เม
คน
ให้ตัดเปล่าให้ตัดเปล่า
ให้ตัดผม
ทุกคนน้องแบบอนุญาตให้ตัดทุกคนนะ น้องก้าวไปตัดแล้วทุกคนตอนแรกน้องเมื่อวานปฏิเสธอยู่เลยเราขึ้นมาแต่ว่าไม่ถ่ายให้พี่ดู
เราจะยังไง
แต่วันนี้น้องใจอ่อนเหมือนเราคิดว่าเออแบบเห็นใจว่าพี่อ่ะ
พรุ่งนี้ดีไหมวันนี้วันวันนี้มันเย็นแล้วเออช้าไปแล้ว
เออนี่ไม่ใช่ไม่บอกว่าไม่รู้ช่างจะปิดก่อนหรือยังป่านนี้นะนี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วเออ
ใช่ไปพรุ่งนี้นะ เอางี้ดีกว่า พรุ่งนี้พี่พี่อ่ะมารอลุ้นดีกว่าว่าหน้าตาน้องบ่อปลาหรือว่าน้องต้นน้ำไอ้ต้นไม้ป่ะ
ต้นไม้ดีกว่า
จะเปลี่ยนชื่อนะ
เออบอกน้องมันเปลี่ยนชื่อได้ไหมถามน้อง
ถ้าตัดผมอ่ะ อะไรจะเหมือนเสีย
ดี
เกเออเกเอ่อต้นไม้ที่กูต้นไม้นะ
เสีย เรียกเป็นต้นไม้นะหรือหรือเหมือนเออใจขึ้นอ่ะ เรียกเป็นต้นไม้ทุกคนบ่อปลาจะยกเลิกอะ ยิ่งตัดผมมาคือแบบ ผมจะจะอยากลุ้นเหมือนกันว่าหน้าตาน้องจะออกมาเป็นไงทุกคนแล้วมารอดูว่าพรุ่งเนี้ย อันนี้ว่าเซอร์ไพรส์ดีกว่าไม่ไม่ให้ดูตอนตอนนี้หรอกให้ดูทีเดียวตอนที่แบบว่าน้องตัดผมมาแล้วดีกว่า
แต่ผมดูโครงค่าโครงหน้าน้องนะทุกคนผมว่าถ้าตัดผมออกไปน้องหล่อแน่ทุกคน หล่อแน่งานเนี้ยฮะ
เดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้นะ ว่าน้องอ่ะตัดผมแล้วหน้าตาจะออกมาสดใสแค่ไหนแล้วก็จะทำความสะอาดผมน้อง
อืม
โอเคเดี๋ยว จะ หาอะไรน้องกินดีไหม
มะพร้าวไหมอากาศอย่างนี้
สวีทเท่อะ
สวี
โอโผล่เอาโผล่อะ
โอโปรที่อะ
อืม
เอาไหม
น้องเริ่มคุยคุยกับเรามากขึ้นทุกคนบางช่วงเวลาที่เราไม่ได้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าเออที่เราไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่ว่าเราไม่มานะ
อากาศอย่างนี้แล้วก็ยัง เรามาแต่ไม่ถ่าย
เราขึ้นมาแต่เราแค่ไม่ลงคลิปเราแค่แบบเออเป็นความเป็นส่วนตัวให้น้อง โอโปรที่ไหน โอเคจะไปหามะพร้าวให้น้องกินทุกคนไหนไล่ผม
รอน้องรอก่อน
จะไปขอพ่อก่อนไปขอมะพร้าวที่พ่อก่อน
โอเคทุกคน
แล้วคุยอยู่อ่ะคุยโจอยู่อ่ะ
เดี๋ยวผมก็เลยขอไปหามะพร้าวให้น้องแล้วก็จะขึ้นมาปอกต่อหน้าน้องเลยนะน้องกินตรงนี้เลย
ไป น้องให้ น้องให้ตาผมทุกคน
ดีใจมากทุกคนโอเคตื่นเต้นมากนะ
ไปหามะพร้าวก่อน
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูสวนมะพร้าวไปเก็บมะพร้าวกันทุกคนควาคุณแม่อะ คุณโจอยู่อ่ะ คนนี้ก็ลงมาหามีทุกคนหลานผมก็หลับอยู่นะ
ขอพอแล้ว
ขอพอยัง
ขอพอเรียบร้อยแล้วเขาบอกได้ได้
ขอให้ใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยว
ให้ดูแก่ๆอย่ารู้นะอ่อนไปเกิน
ไปทุกคนไปหามะพร้าวที่แบบเนื้อแบบไม่แก่เกินไม่อ่อนเกินทุกคน
นี่ไล่พี่แฟนนะไม่อยากจะโม้
ดูออกปะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ดูเป็นปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ก็คือมะพร้าวแล้วพี่แฝดคือไม่ต้องกังวลนะ มีกินตลอดทั้งปีนะคน
เยอะ แต่เป็นมะพร้าวหอมนะทุกคนเป็นมะพร้าวหอมด้วย
มะพร้าวน้ำหอมคือผมชอบมากทุกคนนะอากาศร้อนๆ ได้กินมะพร้าวน้ำหอมแช่เย็นกินกับน้ำแข็งโอ้โห
เดี๋ยวเราเราก็เผื่อไปนะเราก็กินนะ
ฟิน เอาเผื่อด้วยดิเอาเผื่อด้วยเผื่อเรากินด้วยเราไปกินกับน้องไงคือไม่ใช่แค่น้องกินอย่างเราก็กินเป็นเพื่อนน้องน้องก็แบบเฮ้ยเนี่ยมีความสุข
อันนี้ได้หนึ่งลูกนี่นะ
ได้กินมะพร้าว ได้ไหม
ได้
แก่ป่ะไม่แก่เกินใช่ไหม
ไม่แก่เกิน สีมันแค่อันนี้เฉยบ่งบอกว่าแก่แต่มันไม่แก่
พ่อแม่ผมก็นอนพักกันอยู่นะทุกคนเพิ่งกินข้าวกันเสร็จนะ หลานเพิ่งหลับไป อืม ไปนั่นหนึ่งลูกทุกคน
วางก่อน เดี๋ยวมาที่เหลือ
อ่ะเอาอีกสักสองลูกป่ะ
ได้
ขออีกสักสองลูกทุกคนนะทั้งหมดสามลูกคนละลูกไปทุกคนนะไปปอกให้น้องกินต่อหน้าเลย
เฮ้ยเอาช้อนเพื่อด้วยตักเนื้อ
ช้อนเออต้องช้อนเผื่อด้วย
นี่นี่นี่คือนี่คือนี้
เครือนี้เหมือนจะเคยพาต้นมันมากินนะเครือนี้นะ
นี่กล่องขยะพ่อบอกใหม่
ต้นเนี้ยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเคยพาต้นมันมากินต้นนี้นะ
ต้นมันเจนชัยแดงเอ้ยใคร
เนี่ยมากินต้นนี้กันเนี่ย
ใครก็มาที่นี่ทุกคนเพราะมะพร้าวผมอ่ะหวานหอมอร่อย
ธรรมชาติมากทุกคนมันไม่ใช่สารเคมีนะ ออร์แกนิกทุกคนออร์แกนิก ดู
เตี้ยไม่เตี้ย
วิวผมคือ
จับได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องอันนี้นะ
ผมเคย เนี่ยเคยพาต้นมันดูพื้นที่ที่ได้น้องชอบมากต้นมันอ่ะคือดูภูเขาล้อมรอบทุกคนนะ อืม ไม่เก็บไปที่ดึงไว้ก่อนจะดึงไปอย่างเงี้ยยกไปง่าย
ลืม
อีกลูกนึง เจอไหม
คือไหน คือนี้คือนี้เยอะดีคือนี้
ลูกนึง อีกลูกเอออีกลูกนึง
อันนี้แก่แล้ว
โอ้ดูไล่ดิ ภูเขาล้อมรอบทุกคนผมชอบมากอะนี่ ท้องฟ้าโปร่งมากวันนี้อากาศร้อนจัดเลย ต้นไม้เยอะจริงฮะ นี่ครบสามลูกยัง
แล้วก็ ไป
ครบสามลูกทุกคน ไปเดินทางมาที่
ไปลุงไปลุงมานะ
เดินทางมาที่กระต๊อบน้องต้นไม้ทุกคนจะเปลี่ยนชื่อนะเป็นแรกอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนะเพราะอาจจะเรียกว่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
นี่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นนะพวกนี้แต่ผมน้องยังตื่นเต้นเลย
ใช่ผมคือผมดีใจมากที่น้องแบบเอ้ยยินยอมแบบว่าด้วยความเต็มใจนะเพราะว่าอาจจะเห็นใจเราด้วย
น้องคงจะเบื่อหรือเปล่าถ้าเราตื้ออะ
ใช่ผมตื้อน้องประจำนะไม่ใช่ว่าจะไม่ตื้อ
ขึ้นไปนี้นะขึ้นไปนี้
ถึงจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ดูแต่ว่าแอบไปแบบว่าเออน้องตัดผมได้ไหมอยากให้ตัดผมนี้ทุกคน อืม
เขากินมา
เพราะผมก็
เอาดิ ต้มเลยพ่อ ต้มเลย ใช่ ไม่เป็นไร เอาช้อนไปช้อนไป
ช้อนจะเพื่อช้อนหนึ่งคันเอาทีนะ แล้วผมเอาช้อนหนึ่งคันนะโอเคไปพบกันที่หน้ากระต๊อบน้องต้นมันนะทุกคนนะ ได้กระต๊อบน้องต้นต้นไม้ต้นนี้ต้นมันทุกคน
เอาทุกคน
ไปทุกคน
ได้ละมะพร้าวครบละ
ได้มาสามลูกทุกคนนะที่ผมหนึ่งลูกเล็กถือสองลูกนะ มาเล็กมา
มา เป็นไงอะ
มา ปอกผักลองกินหน่อย พ่อคุณแม่อะเอาทุกคนลองนั่งเล่นของเล่นที่ผมซื้อให้นะ
ร้อน
ลูกไหนก่อน
นี่แหละ ลองดูนี่ก่อน
ก็คุณแม่ว่าทุกคนน้องครับโครงหน้าน้องดีมากนะเฮ้ยโอ้ขาน้องเหมือนเล็บจะเป็นแผลนะ
ไปวิ่งในดงหินด้วย
ไปวิ่งในป่าเลย
ดงมันดงหินไปไฟป่า
เล็บจะมีแผล
อ่ะต่อครับ
ทุกคนมา บอกมะพร้าวน้องกินกันทุกคน
ไม่มีแก้วนะมันก็กระดกกระปากนะ
ยกปากเลยแบบธรรมชาติสุดๆเนี่ย คือเรานี่มากนะ take care น้องมากนะคืออยากเอาใจใส่แบบไม่ให้น้องแบบว่าเหงาอะ แล้วไม่ให้น้องแบบว่ารู้สึกว่าโดดเดี่ยวในเมื่อเราพาน้องมาอยู่นี่แล้วนะ
เขา เอฟซีก็ถามคนว่าบ่อปลาสบายดีไหมน้องสบายดีครับผม
เพราะว่า ใช่ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องไข้เจ็บอะไรคือถ้าน้องมีปัญหาอะไรเราดูแลเต็มที่นะ
อุ้ย
อุ้ย
อ่อนบ่อยใหญ่
โอ้อ่อนไปนิดนึง
อืม
มีเนื้อยัง
อืมอืม
ลูกแรกให้น้องกินก่อนดิ
หวานหวานหวาน
วะ
โย โอ้
กูยาววะ เฮ้ยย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 ังโยควะยังโยโย
อืมนั่งอยู่ ไม่ไม่ไม่เอาแก้วมานะ ต้องขออภัยด้วย
กินอย่างนี้ธรรมชาติดี ยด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  ที่ใหญ่อยากกินอะไรที่ใหญ่อะเก็บโปรเซอร์โปรเซอร์ เว้ย
ลองดู แล้วเสร็จแล้วน้องกินจะจะจะผ่าแล้วก็จะขุดเนื้อน้องกินนะ
อืมให้กินหมดลูกก่อน ก็ขอตั้งกล้องไว้นะเราอยู่สามคนเลย
อืม อืมได้ตรงนี้
โอเคเอาตรงนี้ เอาช้อนมาเผื่อด้วย เดี๋ยวก็ โอ้โอ้โอ้
อืม
นี่โอเคป่ะ
โคตรสดชื่นเลย อืม
อืม สองลูกพอจะกินไม่หมด
อืม
เอาไปตรงนี้เนื้อสวยอะ
อืมดีมากเลย
เอาให้น้องกินเนื้อนี้ดีกว่า
อืม โอ้ยอ่ะ อ่ะอ่ะ
มานะ กูคุยไทยคุยอะ
สดชื่น อร่อยอ่ะอืม
ผมนี้ตัดผมมันก็หล่อนะ
เออต้องเปิดอันนี้ออกไหมอ่ะมือตก
เอาละฝนฝนไม่ตกมันกลัวฝนสาดแล้วมั้ง
อืม
เอาก่อนเออ วางไว้ให้ก่อนเลยเข้าไปใส่ไหม เออลงคนเดียวเลย
บังวิวหมดเลย ไปเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวพากันนะทุกคนมาดูเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไว้ใกล้มาดูกันนะ
อร่อยมาก ก็ช่วยอย่างแม่เดี๋ยวกินนู้นถึงรู้ไหม ทุกคนมาดูผ่าเนื้อกันทุกคนนะ นี่มาดูเนื้อตรงนี้สวยมาก กำลังสวยกำลังน่ากินเลยโอ้โหทุกคนดูดิ พี เอฟ ซี หลายคนถ้าเจอแล้วเนี่ยกินแล้วขออภัยนะทุกคนนะทำให้อยากกินตามมาไปนะทุกคน
นี่คือเนื้อกำลังน่ากินทุกคน
ดูดิขาวๆนุ่มๆนะทุกคน
ไอ้น้องทิ้งนะพ่อน้องไม่ค่อยมีเนื้อ
แต่ไม่รู้น้องกินเป็นหรือเปล่าสอนน้องก่อน
เดี๋ยว ไปกินละมั่งหรือเปล่านะ น้ำแล้วก็เดี๋ยว ผมตักให้น้องนะ
น่ากินไหม อืมโอ้โหดูโฟกัสนิดนึงโฟกัสหน่อย โอ้โหทุกคนดูดูนี่สวยมาก
อืม
ถ้าเป็นไอติมมะพร้าวน่ากินมากเลย
อืม อืม ว่าโอ้อายุอายุอายุ
ป้อนน้องนี่ป้อนน้อง
ได้สิ
ป้อนโยอังเลย
ได้ มา
น้องกล้าขึ้นมากกล้าคุยกล้าเจอเรามากขึ้นนะครับกล้าแบบว่า เหมือนเราแสดงปฏิกิริยาที่แบบว่าน่ารักน่ารักใส่เราอะ
มันผ่าไว้มันจะไม่ยิน
อ่ะอุ้ยยากว่าใช่อ่ะ น้องหวานทุกคนนะถามว่าหวานไหมน้องหวานครับผม
อ่ะงงเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
แล้วมันดูอันนี้น้องก็ไป อึดอัด
อืมทุกคนขอตั้งกล้องไกลๆนะเพราะอยู่ใกล้กันน้องกดดันนะทุกคนนะว่าจะไม่เป็นส่วนตัวนะ น้องจะกลัวเรา
อร่อยมากเลย อืม
อากาศดีนะลมพัดด้วย พวกไอ้
โอ้ยขอจูบเลยขออย่างอันนี้ไม่ค่อยมีเนื้อพี่ๆมันบางมากเลยก็เลย ทิ้งดีกว่า
อืม ไม่อยาก เดี๋ยว
ทิ้งข้างๆมันเดี๋ยวมันก็แห้งมันเป็นปุ๋ยแล้ว
อืม หวานอะ เดี๋ยวช่วยพวก
พี่ๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดู ว่าหน้าตาน้องจะออกมาเป็นยังไงนะถ้าได้ตัดผมพรุ่งนี้ทุกคน ผมว่า แต่ก็ต้อง
ว้าวว้าวกันแน่ว้าวกันแน่
แต่จะไม่ตัดจะไม่อุ้ยจะไม่ตัดสั้นเกินนะทุกคนจะไม่ตัดจนสั้นเกินไปมันทำให้น้องไม่มีความมั่นใจ ก็คือจะเอาแบบว่าลองทรงทั่วไปนะ ลองทรง
เอาไปเหมือนน้องต้นมันจะปะ
อ่ะคล้ายๆน้องต้นมันเลยเท่ๆไปเลย
ลองทรง ตัดจริงๆตัดให้เท่นะ
อืม
แต่ไม่เท่ไม่อยากตัด แต่น้องมีความมั่นใจแล้วเอ้ยน้องแบบดูดี นะ อากาศดีดี เหนื่อยใจเหนื่อยใจอยู่อย่าเหนื่อยใจอะ ใจไง ไม่เราชอบปะใจอะ
หน่อยไปมากลับกันนะ
พี่พี่เราทุกคนรอลุ้นนะพรุ่งนี้น้องจะออกมาหน้าตาแบบไหนแต่ดูเข้าโครงหน้าน้องครับ โอเคมากเลยถ้าเอากับทรงผมนะที่คิดไว้นะ
อืมรับแรงนะ บิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ อ่ะดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกันละ เรามีธุระต่อไงเรามีธุระต่อ
โอเคทุกคน
ทุกคน เดี๋ยวผมกับแฟนใหญ่จะขอตัวกลับบ้านเพื่อไปทำธุระต่อทุกคน
เอาเครื่องสูบน้ำไปซ่อมให้พ่อ
เครื่องสูบน้ำไปซ่อมให้พ่อ เดี๋ยวเราเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
<laughs> งานนี้
แล้วก็เราดูเลยพรุ่งนี้เซอร์ไพรส์แน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ใช่ก็คือพรุ่งนี้เช้าจะมารับน้องไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะรับน้องไปตัดผมตัดผมแล้วก็ เราไม่อยากตัดไม่อยากถ่ายตอนที่น้องตัดผมน้องจะรู้สึกกดดันนะก็เดี๋ยวรอดูทีทุกคนตอนตัดผมเสร็จแล้วพี่ เอฟ ซี รอลุ้นหน้าตาน้องต้นไม้ฮะจะเป็นยังไงหรือว่าน้องบ่อปลาเราฮะจะเป็นยังไงก็รอลุ้นกันอีกทีทุกคนพรุ่งนี้จะมา ถ่ายคลิปให้พี่ดูตอนตัดผมเสร็จว่าจะหล่อแค่ไหนทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราขอลาแค่นี้ก่อนแล้วก็พบกันคลิปหน้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พบกันนะครับผมทุกคน
สวัสดี
ว่าสวัสดีครับ โอเคทุกคนพบกันคลิปหน้านะครับทุกคนพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ